สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับใช้แล้วชอบต้องบอกต่อประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ คลิปนี้ก็เป็นเหมือนเช่นเคยเป็นคลิปที่มาช้าตลอดนะคะ เพราะว่าพูดตามตรงเลยนะว่า อู้เนะก็มัวแต่ไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วบวกกับว่าไม่ค่อยได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเลยค่ะ ก็ใช้ตัวเดิมซ้ำๆเนอะมันก็เลยไม่มีอะไรจะมาบอกอะค่ะ แต่โอเคเดือนนี้มีสิ่งใหม่มาแล้วเนอะก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูค่ะว่าใช้อะไรแล้วชอบบ้างโอเค เรามาดูถึงชิ้นแรกเลยค่ะ ชิ้นแรกค่ะเป็นสเปรย์น้ำแร่ของบิกินค่ะ ก็เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะเคยใช้กันแล้วนะคะ แต่ว่าโบเพิ่งมีโอกาสได้ลองใช้เนาะเขาเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่มีส่วนผสมของเซรั่มมีส่วนผสมของสาหร่ายแดงค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำกุหลาบด้วยนะ มันก็เลยเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ตอนนี้ติดมากนะคะ มีกลิ่นหอมที่ออกไปทางกลิ่นกุหลาบกลิ่นตะไคร้นะในความคิดของโบนะคะ มันไม่ได้แค่ให้ความชุ่มชื้นอย่างเดียว เขาสามารถใช้เป็นขั้นตอนของการเตรียมผิวก่อนที่จะไปลงการบำรุงสกินแคร์ตัวอื่นได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีส่วนผสมของเซรั่มนะอย่างที่โบบอกไปค่ะ หลังจากใช้แล้วก็ชอบนะมีความรู้สึกว่ามันชุ่มชื่นดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวเรามันก็แข็งแรงนะคะ แข็งแรงขึ้นอิ่มฟูขึ้นนะรู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื่นจริงอะค่ะ ตัว packaging ของเขานะคะ ก็มาในสไตล์เรียบๆเลยนะคะ เป็นขวดพลาสติกเนอะมีน้ำหนักที่เบาค่ะ ตรงหัวสเปรย์ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบสเปรย์ฉีดธรรมดานะคะ เพื่อนๆที่มันไม่ได้อัดแก๊สนะคะซึ่งตรงนี้ขอตินิดนึงเนอะตรงที่เวลาเราพ่นฉีดสเปรย์ที่หน้าเนี่ยอนูของสเปรย์ที่ฉีดออกมามันใหญ่นะคะ ใหญ่จริงๆ เวลาจะฉีดก็ต้องฉีดให้มันห่างๆนะคะ เพื่อที่ให้ละอองของสเปรย์มันฟุ้งกระจายทั่วหน้าค่ะ แล้วก็ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะ ด้วยความที่เขามีส่วนผสมของสกินแคร์อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มีกลิ่นของตะไคร้น้ำดอกกุหลาบด้วยใช่ไหม เวลาฉีดสเปรย์ตัวนี้พ่นที่หน้านะคะ คือหลับตาให้สนิทนะคะ อย่าลืมตานะ เพราะว่าถ้าเข้าตาแสบนะคะ แต่โดยรวมแล้วโบถือว่าเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่มันดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ถัดมาเป็นเซรั่มของฟาโคล่าค่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะเพื่อนๆ มีชื่อว่า Facola Placenta Extract Enrich นะคะ ตัวนี้เขาเป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมของ placenta มาถึง 100% เลยนะคะ และสูตรนี้มันเป็นสูตรที่เขาปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะคะ ให้มีส่วนผสมของ placenta เนี่ยมีระดับความเข้มข้นที่เข้มข้นขึ้น เพราะฉะนั้นนะเซรั่มตัวนี้เขาตอบโจทย์ในเรื่องของช่วยให้ผิวกระจ่างใสมากกว่ารุ่นเดิมสูตรเดิมนะคะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมที่เข้มข้นจริงๆอะค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยจุดด่างดำรอยฝ้าอันนี้ที่ทางแบรนด์เคลมมานะคะ ที่โบอ่านนะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นนะคะ ชอบมากนะเนื้อผลิตภัณฑ์มันเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์ที่เหมือนน้ำเปล่าเลยอะ่ะ เดี๋ยวโบจะลองหยดให้ดูก็จะเป็นน้ำ ใสๆลักษณะแบบนี้ นะคะ เห็นไหม เหมือนน้ำเปล่าเลยนะคะ ถ้าโบกิ้งคือไหลเลยนะ เห็นไหมคะ แล้วมันซึมไวมากเพื่อนๆ ก็แค่เวลาใช้นะคะ ตบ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 ไปเนอะจะใช้ ก่อนที่จะลงเซรั่มก็ได้ หรือจะใช้ตัวนี้แทนเซรั่มไปเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เป็นน้ำเซรั่มที่บางเบามากซึมเข้าผิวไวนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องขาวกระจ่างใสจริงๆนะ ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นได้ดีนะคะ ถ้าใช้ในช่วงตอนเช้านะคะ เวลาเราจะไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือว่าต้องไปที่ที่มันออกเหงื่อหรือในวันนั้นเราต้องแต่งหน้าหนักแต่งหน้าจัดเต็มอะเซรั่มตัวนี้ถือว่าพอเราใช้ไปมันไม่หนักผิวดีค่ะ เหมาะกับอากาศร้อนบ้านเราจริงๆนะคะ ตัวนี้แต่ถ้าใช้ในตอนกลางคืน ในความคิดเห็นส่วนตัวของโบนะคะคือเขาอาจจะบำรุงได้ไม่เต็มที่เนอะเพราะว่าอย่างถ้าโบใช้ในบางวันที่โบต้องการการบำรุงแบบจัดเต็มก็จะลงตัวนี้ก่อน แล้วก็จะไปลงเซรั่มตัวอื่นนะคะทับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเค ประสิทธิภาพมันก็เลิศเลิศจริง ๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาในปริมาณ 30 ml เนอะราคาหน้ากล่องมันจะอยู่ที่ 1,890 อะค่ะ มีวางขายที่วัตสันนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์แบรนด์ตามห้างชั้นนำนะคะ ทั่วไปบางสาขาเนอะเขาก็มีการจัดโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลา ถือว่าเป็นเซรั่มที่เนื้อบางเบามากๆนะคะ โอเค มาถึงกลุ่มของเมคอัพกันบ้างแล้วนะคะ ชิ้นแรกเลยเนอะที่โบยกให้เป็นลูกรักตอนนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแป้งฝุ่นของ Chanel ค่ะ แป้งฝุ่นชาแนลตัวนี้นะคะเขาเป็นสูตรสำหรับผิวหน้ามันเนอะก็จะเป็นเนื้อ matte นะคะเพื่อนๆสีที่โบมีอยู่เนี่ยเป็นเบอร์ 30 Natural Translucent เบอร์ 2 นะคะ ให้การปกปิดที่โบถือว่าเลิศนะคะเลิศจริงๆ คือปกปิดรูขุมขนนะคะ ที่มันกว้างๆของโบให้มันดูจางลงนะคะ คือมันปกปิดได้ดีเนอะแล้วก็พวกรอยจุดด่างดำรอยแดงนะคะก็ถือว่าปกปิดได้โอเคเลยนะคะ คุมมันได้ดีจริงๆค่ะ คือทาไปเนี่ยตบไป 2-3 ชั่วโมงเนี่ยน้ำมันมันก็จะเริ่มออกแค่ตรงจมูกปีกจมูกนะคะแค่นี้เองเนอะตามแก้มตามหน้าผากก็ยังไม่ค่อยมีนะคะลุคที่ได้จากตัวนี้คือโบชอบมากนะคะ มันให้ลุคที่ matte เนียนนะคะ คือมันกริบดีจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ผ่องด้วยนะ อย่างวันไหนถ้าอยากจัดเต็มนะคะ อยากดูเนียนกริบนะโบก็จะตบแป้งตัวนี้นะคะ อย่างเช่นวันนี้โบก็ตบมานะ ก็ถือว่าเป็นแป้งฝุ่นอีกตัวหนึ่งที่มันคุมมันได้ดี แล้วก็ปกปิดเรียบเนียนจริง ๆ ค่ะ คือชอบจริงๆอ่ะตัวนี้ love เลย ถัดมาเป็น palette อายแชโดว์ของ MAC ค่ะ ตัวนี้ มีชื่อว่า Magnificent Me นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็น palette 9 หลุมเนอะที่เป็นไซส์มินินะคะ เฉดสีเนี้ยคือโบไม่แน่ใจนะว่าเขายังมีวางขายที่เคาน์เตอร์หรือเปล่า หรือว่าทางออนไลน์ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ คือได้มาสักพักหนึ่งแล้วเนอะสักระยะหนึ่งแล้ว ที่ชอบตัวนี้นะคะ เพราะว่า เขาเป็น palette ที่ครอบคลุมมากค่ะ คือมีตั้งแต่เนื้อ shimmer นะคะ มีทั้งเนื้อ shimmer ทั้งเนื้อ matte มาอยู่ใน palette เดียวค่ะ แล้วก็เป็นสีที่มันใช้งานง่ายจริง ๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาล น้ำตาลอมม่วงนะคะ สีชมพู สีเทาเนอะ แล้วก็มีสีดำเนื้อด้านด้วยค่ะ เป็น palette ที่โบแต่งมาในวันนี้ด้วยนะ ลุคที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยอะค่ะ เนี่ยมันเป็นโทนสีตอนเนี้ยที่โบชอบแต่งมากๆนะคือน้ำตาลอมม่วงนะคะเป็นโทนสีที่เซ็กซี่ดีเนาะครอบคลุมมากนะไม่ว่าจะแต่งหน้า smoky eye แต่งตาเบาๆคือจัดได้หมดเลยนะคะทำได้จริงๆอะและที่สำคัญเลยคือมันเป็น palette อายแชโดว์ที่เนื้อดีมากๆนะคะคือเนื้อบางเบา pigment ชัดสีติดทนนะคะเล่นแสงได้ดีเลยนะคือตอนนี้เป็น palette ที่หยิบจับใช้งานบ่อยที่สุดแล้วนะคะเพราะว่ามันง่ายดีอะค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะโบซื้อไฮไลท์มาเยอะมากๆนะเพื่อนๆคือมีโอกาสได้ลองเล่นไฮไลท์หลายตัวเลยเนาะแต่ตัวที่หยิบจับใช้บ่อยที่สุดแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าต้องเลือกจริงๆเอาที่ love ที่สุดนะตอนนี้นะคะก็จะเป็นของ Hourglass เลยค่ะ สีที่โบชื่นชอบนะตอนนี้เลยนะมีชื่อสีว่า Euphoric Strobe Light นะคะเขาก็จะเป็นไฮไลท์ที่ลักษณะสีเป็นโทนประมาณนี้นะคะคือเป็นโทนสีชมพูนะที่เรามองเห็นจากตัว palette ใช่ไหมคะแต่พอเราปัดมาเรา swatch มาเนี่ยเขาก็จะให้โทนสีที่เป็นสีชมพูอมเนื้อเป็นสีชมพูที่มันเป็นชมพูอมเนื้ออ่อนๆค่ะมันเป็นสีที่ใช้ง่ายมากอย่างวันนี้โบก็ปัดมานะคะเห็นไหม ไม่แน่ใจว่า เห็นกันหรือเปล่าเนาะที่ชอบตัวนี้นะเพราะว่าเขาเป็นไฮไลท์ที่เนื้อละเอียดมากๆละเอียดละมุนละไมมากนะคะเวลาเราปัดมาเนี่ยมันไม่เวอร์วังจนเกินไปอะค่ะเพื่อนๆปัดในวันธรรมดาธรรมดาปัดในตอนกลางวันได้นะคะจะไปเดินตลาดก็สามารถปัดได้นะหรือถ้าจะออกงานก็ปัดได้เช่นกันเพราะว่า มันเล่นแสงดีมากๆถึงเขาจะละเอียดนะคะเนื้อเขาเล่นแสงเล่นไฟดีจริงๆเดี๋ยวโบสวอตให้เห็นชัดๆก่อน ก็จะเป็นสีไฮไลท์ประมาณนี้ สวยมากเลยนะคะเวลาเราปัดมาเนี่ยเนื้อ shimmer ของเขาอะ่ะมันเห็นเป็น sheen เฉยๆซึ่งมันไม่เห็นเป็นตัว shimmer เลยนะคะเพื่อนๆชอบอะ่ะมันใช้ง่ายจริงๆอะ่ะมันบางเบาละเอียดมากสามารถใช้ได้ทั้งแบบแห้งและแบบเปียกนะคะแต่ว่าตั้งแต่ซื้อมาได้มาเนี่ยโบก็ใช้แต่แบบแห้งตลอดคือโบพอใจกับแบบแห้งแล้วนะแบบเปียกโบก็เลยยังไม่เคยลองนะคะเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยที่โบแนะนำเพื่อนๆเลยค่ะว่าถ้าอยากได้ไฮไลท์ที่มันใช้งานได้จริงๆนะคะแล้วก็ใช้ได้ทุกโอกาสทุกวาระเนอะสวยมากเล่นแสงเล่นไฟได้ดีจริงๆค่ะแล้วไม่เวอร์จนเกินไปเนอะ ถัดมาเป็นมาสคาร่าบ้างนะคะเป็นของ Tarte เนอะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้รุ่นนี้เลยค่ะ Tarte Light Camera Splash Shade นะคะสูตรนี้เป็นสูตร waterproof นะคะกันน้ำนะเพื่อนๆก็หนึ่งเลยชอบ packaging ก็ชนะเลิศแล้วนะคะคือเป็นหนังนะคะเขาจะทำลายคล้ายๆลายหนังงูนะคะมีน้ำหนักที่เบานะเพราะว่าชอบอะเวลาพกไปไหนมันเก๋มากอะนะคะแล้วก็ ชอบตัวแปรงของเขาตัวแปรงของเขาใช้ง่ายมากดูสิคะจะมีลักษณะที่เรียวมีขนแปรงที่มันถี่ฟูดีอะค่ะแต่ว่ามันไม่ใหญ่จนเกินไปทำให้เวลาเราปัดเนี่ยมันไม่ไปเปิดหนังตาเราอะค่ะเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างเลยคือ ชอบตัวน้ำผลิตภัณฑ์ในนี้มากๆ ตัวน้ำผลิตภัณฑ์มาสคาร่าของเขาเนี่ย texture ดีมากๆนะคะ คือเป็นน้ำที่ให้ความชุ่มฉ่ำจริงๆค่ะ ชุ่มฉ่ำจนถึงขนาดที่ว่าโดนขนตาทุกเส้นนะคะ ที่เราปัดไปโดนทุกเส้นจริงๆ ไม่มีหรอกว่าเส้นไหนมันจะไม่โดนน้ำเพราะว่ามันชุ่มฉ่ำมาก ชอบลุคที่ให้ค่ะ ลุคที่ให้คือขนตาแผ่เรียงตัวนะคะ ยาวหนาแล้วก็งอนด้วยนะเพื่อนๆเป็นขนตาที่ระหว่างวันมันไม่ฟีบลงมาค่ะ ตั้งแต่โบปัดมาสคาร่ามาเนี่ยโบก็ไม่เคยเจอมาสคาร่าตัวไหนที่มันเอาอยู่ขนาดนี้นะคะ คือลุคที่ให้เนี่ยมันคล้ายๆติดขนตาปลอมนะคะ คล้ายๆกันเลยอะเพราะโดยปกติแล้วอะขนตาโบอะมันจะเป็นขนตาที่ทั้งสั้น ทั้งเล็ก ทั้งบางนะคะ คือปัดมาสคาร่าตัวไหนรุ่นไหนอะปัดมาเชื่อไหมว่าสามีถามว่านี่ปัดมาสคาร่าแล้วเหรอ ก็จะเป็นแบบนั้นไปนะคะ แต่ตัวนี้ถือว่าปัดแล้วโอ้โหปังมากนะคะ คือวันไหนทาตัวนี้ปัดตัวนี้มานะ พี่ยังจะถามเลยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ตาปังอย่างนี้เนี่ยจะไปไหนหรออะไรเงี้ย ก็เลยชอบนะ คือชอบจริงๆ love เลยแนะนำราคามันอยู่ที่ประมาณ 850อะค่ะ โบถือว่าเป็น 850 ที่โบยอมซื้อซ้ำแน่นอนนะ มาดูถึงลิปสติกในเดือนที่ผ่านมากันบ้างนะที่ใช้บ่อยๆจริงๆนะคะ ตัวแรกเลยนะคะก็เป็นสิ่งเดิมๆเลยที่เปิดถุงชอบก็เอามาพูดว่าชอบเนอะเที่ยวทะเลก็ชอบ คลิปนี้ก็ยังเอามาพูดว่าชอบอยู่ <laughs> ก็ชอบจริงๆอะชอบแล้วมันก็อยากแชร์นะ เป็นลิปสติกรุ่นเดิมเลยค่ะของ Estee Lauder ตัวนี้เนอะเป็นรุ่น Pure Color Envy นะคะ และสีที่โบมีอยู่ก็มีแค่สีเดียวเท่านั้นเนี่ยแหละค่ะ เป็นสีส้มเนอะเป็นเบอร์ 380 สี Complex ค่ะ นี่เลยเผื่อใครลืมว่าสีส้มประมาณไหนเนอะอีกรอบ <laughs> โอเค ก็จะเป็นสีส้มประมาณนี้ นะคะ เป็นสีส้มที่ใช้ง่ายมาก สวยมากนะคะ สวอตอยู่นั่นน่ะ สวอตมา2คลิปแล้ว จะหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีส้มประมาณนี้ เป็นสีส้มที่สวยนะคะ แล้วก็เนื้อ creamy ทาง่ายนะคะ ให้ pigment ชัดสีติดทนโอเคเลยเนอะก็ติดทนในระดับหนึ่งที่ creamy เขาจะทนได้นะคะเพื่อนๆ เป็นสีที่สุภาพ สีน่ารัก สีแบบทามาแล้วโบรู้สึกว่าให้ลุคผู้ดีมากเลยอะเพื่อนๆ ชอบนะ ชอบจริงๆทามาแล้วให้ลุคที่หน้าตาสว่างสดใสอะค่ะ เป็นสีที่มันเข้าได้กับทุกอายุอะเข้าได้กับทุกวัยนะคะ คือผู้ใหญ่ก็ทาได้ วัยรุ่นก็ทาดีนะคะ วัยทำงานก็ทาได้เหมือนกัน สวยมาก ลิปสติกอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เข้ารอบเข้าวินมาเลยนะ ชอบนะตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Marc Jacobs ตัวนี้เลย ค่ะ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Marc Jacobs Le Marc Lip Cream นะคะเพื่อนๆ สี 238 นะคะ ก็จะเป็นสีแดงที่โบทาปากในวันนี้ลุคนี้ด้วยนะคะ จะเป็นสีแดงลักษณะแบบนี้เนอะ เป็นเนื้อครีมที่ดุจกำมะหยี่เลยนะคะ เป็นสีแดงที่สามารถทาได้ทุกๆวันนะคะ คือมันเป็นแดงที่ไม่เข้มจ๋าจนเกินไป ทามาแล้วไม่แก่นะคะเพื่อนๆ ขับให้ผิวมันสว่างดีอะค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นโทนสีแดงที่ใช้ง่ายเนอะสามารถใช้ได้ทุกช่วงอายุเหมือนกัน ผู้ใหญ่ก็ทาได้ นักศึกษาก็ทาได้ ทาได้หมดอะเอาเป็นว่าสวยอะนะ เดี๋ยวสวอตที่หลังมือให้ดูนะคะ คนผิวขาวก็ทาได้นะคะ แล้วก็คนผิวคล้ำก็น่าจะทาได้ เป็นโทนแดงประมาณนี้ และความประทับใจอย่างนะคะ ที่โบชอบลิปสติกรุ่นนี้ของเขานะเขาเป็นลิปสติกเนื้อ creamy นะคะที่ตอนเราทาตอนแรกก็จะเป็น creamy ที่เป็นเนื้อกำมะหยี่ใช่ไหมแต่พอเวลาเรารอเวลาให้เขาเซ็ตตัวนะคะเขาก็จะเป็นเนื้อกำมะหยี่ที่คล้ายๆกำมะหยี่เนื้อ matte นะคะเพื่อนๆสีติดทนเวอร์แล้วก็pigment ชัดนะคะ นุ่มริมฝีปากมากเลยคือสมกับราคาจริงๆเลยค่ะ ถัดมาเป็น hand cream ค่ะของ The Body Shop นะ The Body Shop Honey Mania Hand Cream นะคะ เป็น hand cream ที่เนื้อนุ่มมากนะคะ เนื้อนุ่มให้ความชุ่มชื้นกับผิวมือได้ดีจริงๆ แล้วก็ไม่หนักผิวมือค่ะ คือไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ให้ความชุ่มชื่นบางเบา คือโบชอบมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างเลยคือชอบกลิ่นของมันนะเพื่อนๆ กลิ่นของมันจะเป็นกลิ่นน้ำผึ้งผสมกับกลิ่นดอกไม้อ่อนๆ เป็นกลิ่นที่โบดมกี่ทีแล้วโบรู้สึกว่ากลิ่นมันผู้ดีมากเพื่อนๆ แล้วก็กลิ่นติดทนนานด้วยอ่ะ คืออยากให้ The Body Shop ทำโลชั่นอะที่มันเป็นสูตรเนื้อบางเบากลิ่นนี้ออกมา ถ้ามีกลิ่นนี้ทำออกมานะโบว่ามันต้องขายดีแน่ๆ กลิ่นเนี้ยเขาจะผลิตออกมาเป็นแค่ hand cream ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นแค่ตัวครีมที่มันเป็นเนื้อ butter อะซึ่งเนื้อ butter มันหนาหนักเกินไป มันใช้ได้ไม่จริงหรอกในประเทศไทยอะถูกปะล่ะ ก็อยากจะแนะนำเนอะว่ากลิ่นเนี้ยมันหอมมันนุ่มมือดี work ในคลิปนี้นะคะ มีของกินมา 2 ตัวเนอะรับรองว่าถ้าใครได้ชิมเหมือนโบนะ จะต้องถูกใจจะต้องแบบต้องกลับไปตามมากินอีกแน่นอนนะ ตัวแรกเลยค่ะเป็นของ Diamond Grand นะ ตัวนี้ ค่ะ ตัวเนี้ยเขาเป็นคล้ายๆคอนเฟลกกันแหละเพื่อนๆ แต่ว่ามันเป็นคอนเฟลกที่มาในรูปแบบของธัญพืชเนอะตัวที่โบชื่นชอบที่สุดนะคะ ที่ชิมของเขามานะโบชอบเป็นตัวอัลมอนด์นะคะ ตัวนี้เป็นอัลมอนด์นะ ในเนี้ยเดี๋ยวโบจะให้ดูก่อนว่าลักษณะหน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ มีหลาย ๆ อย่างในนี้ค่ะ เดี๋ยวโบอ่านให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง มีข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดนะคะ 53% เม็ดมะม่วงหิมพานต์ 16% เนอะแล้วก็อัลมอนด์ 13% น้ำตาลอ้อยไม่ขัดสี 9% นะคะ งาขี้ม่อนอีก 6% เนอะแล้วก็น้ำมันรำข้าวอีก 3% นะคะ ตัวเนี้ยที่โบชอบนะคะ แล้วมันมีประโยชน์จริง ๆ คือ คนที่กำลัง diet อยู่ลดความอ้วนอยู่อ่ะควรจัดนะคะ เพราะว่ามันหายหิวจริงนะคะ แล้วก็ไม่มีแป้งสาลีเนอะไม่ใช้น้ำตาลขัดสี แล้วก็ไม่ผสมนมเนยไข่ค่ะเพื่อนๆ มันดีงามอ่ะ กินแล้วมันไม่อ้วนค่ะ แล้วก็ให้ประโยชน์ให้คุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆ เวลาเราทานนะคะโบจะเอาตัวเนี้ยเทใส่ผสมกับนมจืดนะคะรสจืดธรรมดาเนอะคือมันอร่อยมาก มันให้ความกรุบนะคะ ความกรุบความมัน มันมันมากคือเคี้ยวเพลินแล้วก็มีความหวานอ่อนๆแทรกเข้ามาคือมันไม่หวานจัดนะคะเพื่อนๆมันเป็นความหวานอ่อนๆของอย่างที่เขาบอกว่าน้ำตาลจากอ้อยอ่ะโอ้โหอร่อยกินเพลินอ่ะเคี้ยวเพลินนะคะมันทำให้วันไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก diet อ่ะแต่เราก็อยากอิ่มนะตัวนี้อร่อยมาก confirm ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะก็จะเป็นน้ำผลไม้ตาดอยคำเลยค่ะเพื่อนๆเป็นน้ำลิ้นจี่ที่มันอร่อยมากนะมันหอมหวานลิ้นจี่คือ ใครที่ชอบทานลิ้นจี่อ่ะต้องชอบแน่ๆนะก็เป็นลิ้นจี่แท้ 100% นะที่ดูดปุ๊บแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนเรากินลิ้นจี่แบบของจริงอ่ะมันหวานมันหอมมันแบบโอ๊ยคืออยากกัดอะดูดเพลินเลยค่ะเพื่อนๆเวลาโบจะกินนะคือตอนกลางวันเนี่ยเวลาหิวๆนะคะคือรู้สึกว่าเหนื่อยๆทำงานมาแล้วมันเพลียๆนะคะก็จะเอาตัวนี้แช่เย็นจัดๆแล้วดูดไปเลยนะคะอร่อยมากนะมันหวานมันชุ่มฉ่ำมันหอมมันดีงาม ไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้วคือมันดีงามจริงๆนะเพื่อนๆโอเค ก็หมดไปแล้วนะคะกับใช้แล้วชอบประจำเดือนมีนาคมนะคะเพื่อนๆเป็นไงชอบตัวไหนเหมือนกันบ้างไหมมีตัวไหนที่ใช้อยู่เหมือนกันหรือเปล่าก็ถ้าชอบนะคะหรือว่าสงสัยอะไรมาแชร์มาเม้นมาเมาส์กันได้เต็มที่เลยนะคะเพื่อนๆก็คิดถึงทุกคนคิดถึงตลอดเวลาอยากทำคลิปทุกวันแต่มันไม่มีแรงทำ นะคะโอเคยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะช่วยกันติดตามโบไปอย่างเงี้ยเวลาโบมาโพสต์มาเม้นอะไรก็ช่วยกันเข้ามาเม้นเยอะๆนะคะคืออยากให้เพื่อนๆมามีส่วนร่วมอ่ะไม่อยากนั่งเหงาหงอยอยู่คนเดียวนะจริงๆใครที่อยากดูคลิปไหนอะไรเป็นพิเศษนะคะก็คอมเมนต์บอกมาได้นะถ้าโบทำให้ได้โบก็จะทำแต่ถ้าคลิปไหนมันเกินเยียวยามันจนปัญญาจริงๆก็ไม่ได้ทำนะคะโอเคไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย